สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำเป็นเครื่องราง ของหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกอยุธยา กันบ้างนะครับ วันนี้นะครับเป็นเต่าเทียนนะครับผม เต่าเทียนโพธิสัตว์นะครับพญาเต่าเรือนโพธิสัตว์ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ เทียนนะครับผม แล้วก็มีตะกั่ว แผ่นตะกั่วแปะ อยู่ด้านหน้ามีตอกหมายเลขนะครับ มีตอกโค้ดหลวงพ่อแม้นนะครับไว้ เลี่ยมเดิมๆจากวัดนะครับ วัดเขาก็จะเลี่ยมมาให้ลักษณะนี้ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้เป็นเทียน ที่หลวงพ่อแม้นปลุกเสก แล้วก็ หลอมเทียนด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ นำมาขึ้นหุ่น เป็นรูปเต่า เป็นพญาเต่าเรือน ผ่านพิธีการปลุกเสก แจกในงานกฐินนะครับ ปี 64 นะครับผม เมื่อวันที่ 31 ตุลา ก็คือวันนี้นะครับวันที่ถ่ายทำคลิปนี้นะครับผม ลักษณะของเต่าเรือนบริษัท จะมี 2 แบบนะครับ เป็นขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับองค์ที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นองค์ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะนำองค์เล็กให้ดูนะครับผม องค์เล็กก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นรูปเต่า เรือนองค์เล็กๆนะครับ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะก็ขนาดน่าใช้นะครับกำลังขึ้นคอนะครับผม ก็เป็นเนื้อเทียนเหมือนกันมีตอก ชื่อหลวงพ่อแม้น ที่แผ่นตะกั่วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวจะนำมาเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับผม ครับนี่เทียบให้เห็นชัดๆนะผม ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่มีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับผม องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับไม่ใช่องค์เมื่อกี้ผมเอามาให้ดูให้ เห็นว่าลักษณะของ แผ่นตะกั่ว องค์นี้จะ มองไม่ค่อยเห็นหมายเลขเท่าไหร่นะครับเนื่องจากเนื้อเทียน ที่หลอมนะครับ ก็จะปิดทับไปพอสมควร เป็นรุ่นที่แจกฟรีนะครับผมสำหรับผู้มางานกฐิน น่าใช้น่าบูชาครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ